สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะ นงผณีลั่นยังเสียได้อีกขอแค่พวกมึงเข้าคุกหลังคู่กรณีเลื่อนมาขึ้นศาลสู้ไม่ถอยสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะ นงผณีมหาดไทยหนึ่งในเหยื่อที่ถูกหลอกให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี จนสูญเงินไปหลายสิบล้านทั้งนี้เจ้าตัวได้ดำเนินการฟ้องคู่กรณีที่ชวนมาลงทุนโดยมีกำหนดขึ้นศาลในวันที่สิบเมษายนแต่อีกฝ่ายขอเลื่อนนัดพร้อมติดต่อผ่านทางทนายว่าอยากเจรจาไกล่เกลี่ยงานนี้จ๊ะอาร์สยามได้เผยข้อความแชทที่ตนเองคุยกับทนายถึงเรื่องดังกล่าวพร้อมเขียนข้อความกำกับว่าวันนี้ทนายของจ๊ะมีนัดขึ้นศาลกรณี Forex ทรี ดี ที่จ๊ะโดนหลอกให้ไปร่วมลงทุนสรุปคู่กรณีที่จะฟ้องขอเลื่อนการมาขึ้นศาลแต่แจ้งทางเรามาว่าพร้อมที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยนอกจากนี้สาวจ๊ะยังได้เขียนเพิ่มเติมในคอมเมนต์ไว้อย่างดุเดือดว่าฉันเสียทั้งเงินที่โดนหลอกเสียความรู้สึกเสียเวลาเสียค่าทนายเสียเงินค่าธรรมเนียมศาลให้รู้ไว้เลยกูยังเสียได้อีกขอแค่พวกมึงเข้าคุกซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีหลายคนเข้าใจว่าคู่กรณีที่สาวจ๊ะพูดถึงใช้ใบเตยอาร์สยามนักร้องสาวรุ่นพี่หรือไม่เพราะได้ขอเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องคดี Forex ทรี ดี เนื่องจากมีอาการเครียดหนักจนต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลซึ่งจ๊ะก็ได้เข้ามาตอบทันทีว่าคนที่จะฟ้องไม่ใช่พี่เตยนะคะจ๊ะเคยพูดไปหลายรอบแล้วว่าเป็นใครที่ชวนจ๊ะลงทุนขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ